สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ มาอ่านหนังสือด้วยกันก่อนดีกว่านะคะ ยังอยู่เรื่องจิตใต้สำนึกอยู่ค่ะ คุยกันเรื่องการเก็บข้อมูล บอกว่าความจำในจิตใต้สำนึกเป็นความจำระยะสั้นและจำกัด การทดลองแสดงให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่ไม่สามารถจำตัวเลขทีเดียวได้เกินเจ็ดหลัก ในทางกลับกันนะคะ ความจำในจิตใต้สำนึกมันไร้ขีดจำกัดอย่างแท้จริงเหมือน บางคนก็บอกว่าความจำเป็นสิ่งเดียวที่คุณลืมอะไรอย่างนั้นเนาะ คุณจำบางอย่างไม่ได้แต่อย่าโทษความจำ เพราะว่าบางทีก็เรานั่นแหละที่นึกไม่ออกเนาะ ก็จะบอกว่า คุณน่ะรับข้อมูลใหม่ สิบ ข้อต่อวินาทีตลอดชีวิตเลย คิดแค่ เจ็ดสิบ ปีก็พอนะ ในหนังสือนี้บอกว่าคุณจะรับข้อมูลราว ยี่สิบสองคูณสิบกำลังเก้าบิต แต่ว่าความสามารถในการจำมีราว ยี่สิบสองคูณสิบ กำลังสามสิบบิต บางคนเขาประมาณไว้ว่าเครือข่ายโทรศัพท์ทั้งโลกอะค่ะ ถูกจัดเก็บอยู่ในสมองคนโดยมีขนาดแค่เม็ดถั่วเองเนาะ เขายกตัวอย่าง อ่า คุณหมอไวเดล เล่าถึงผู้ป่วยที่ผ่าตัดสมองโดยไม่ใช้ยาสลบอะค่ะ พอบางส่วนของสมองถูกแตะด้วยเครื่องตรวจสอบไฟฟ้าคนไข้จะจำได้ทุกอย่างเลยนะ ทั้งภาพกลิ่นองค์ประกอบรสสัมผัสเหตุการณ์พิเศษในชีวิตทั้งหมดอะค่ะ มี มีตัวอย่างอีกนะ ความสามารถของความจำเราอย่างคุณวิลเลียมเจมส์ตอนอายุ เก้าสิบ จำบทเพลง Paradise Lost สิบสอง ชุดของจอห์นมิลตันภายในเดือนหนึ่งอะค่ะ เพราะเขาคิดว่าความจำเขากำลังจะเสื่อมไงคะ เดือนหนึ่งก็เลยรีบจำเนาะ เพราะอายุ เก้าสิบ นโปเลียนทักทายทหารเป็นพันคนเลยค่ะ ด้วยการเรียกชื่อต้นของพวกเขาค่ะ โอ้ยเจ๋งสุดยอดเลย เจมส์ฟารีนักการเมืองในรัฐบาลรูสเวลต์ทักทายผู้คนโดยเรียกชื่อของเขาได้ถึง ห้าหมื่น คน โอ้ ไม่ธรรมดาเลย อาร์ตูโร ทอสคานินิ สามารถจำโน้ตทุกตัวของเครื่องดนตรีชิ้นที่บรรเลงเพลงโอเปร่า หนึ่งร้อย เพลง และซิมโฟนี สองร้อยห้าสิบ เพลง ชาวอินเดียร่วมสมัย อันนี้เขาวงเล็บว่าเขาดูสัมภาษณ์ทางโทรทัศน์เนาะ ไม่ได้สนใจจำชื่อ จดจำทุกตัวเลขที่เขาเคยเห็นหรือเคยได้ยิน นี่เรียกว่าการทำงานอย่างต่อเนื่องของจิตใต้สำนึกค่ะ เนาะ จิตใต้สำนึกทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันค่ะ มันไม่เคยหลับไหล มันยังตื่นตลอดเวลา แม้คุณโดนวางยาสลบก็เถอะนะ ศัลยแพทย์ท่านเล่าให้ฟังค่ะ ขอบคุณหนังสืออานุภาพจิตใต้สำนึกนะคะ The Genie Within ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาเป็นเพื่อนกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Tarot Abundance Apinya ค่ะกำลังจะเปลี่ยนช่อง <laughs> ลูกชายเปลี่ยนให้แล้วก็เขาบอกว่าอีกอีกแปดวันค่อยมาแก้ใหม่ลูกชายจะไปกดอะไรแล้วมันเร็วไปหน่อยแล้วมันก็เมมไปแล้วนะคะขอประทานโทษทุกท่านด้วย วันนี้ อ่านึกถึงลูกชายก็มาเลยอ่ะ Japanese Anime Tarot ค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ คนสวยของฉันสุดสวยสุดหล่อ Japanese Anime Tarot ค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยตามด้วย Oracle นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะโอเค ขอ อาราธนาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์องค์ในอดีตปัจจุบันและในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น พระรัตนตรัย เทพสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกภพทุกชาติของดิฉันของท่านที่เข้ามาชม ภูมิเทวาเจ้าที่ตายายเจ้าที่ปู่ย่าเจ้าที่ ทุกท่านทุกองค์ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ ขอได้เมตตาให้ เราได้อ่านคำทำนายได้ถูกต้องแม่นยำและเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ ได้ นำไปใช้ในชีวิต ได้มีความสุข ในชีวิตด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุค่ะอ้าวมาเลยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเราคะ ไพ่อยากบอกเรื่องอะไรเราคะ อันนี้ ไพ่อยากบอกอะไรเราบอกมาเลยนะ เรายังคงอยู่เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกอยู่นะคะ เพราะว่า Higher Self ของ นี้ลงมาก่อนเนาะ เรายังอยู่เรื่องจิตใต้สำนึกเพราะว่าวันนี้ เราทุกคนใช้ จิตใต้สำนึกกัน ไม่ได้เยอะมากแต่ท่านที่เข้ามาดู มั่นใจเหลือเกินว่าท่าน พบแล้วซึ่ง จิตใต้สำนึก ใต้สำรับ ว้าวกิ้ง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  Two of Wands เป็นยังไงบ้างสวยไหมคะสวยไหมคะ สองไม้เท้า ดูสิสวยสง่ามีดาวด้วยอ่ะ คือหน้าแบบ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ แล้วก็ คือยิ้มนะคะ มีความสุขอะค่ะ เนาะ วันนี้คุณยิ้ม ยิ้มให้ตัวเองหรือยังคะ ยิ้มให้ตัวเองหรือยัง อยากให้ยิ้มให้ตัวเอง โอบกอดตัวเอง ความรักอยู่รอบๆตัวเรา ส่งความรักให้ตัวเองก่อน เนาะ วันนี้คุณ พัฒนาจิตวิญญาณของคุณไปแล้วนะ คุณ action แล้วคุณได้ลงมือทำแล้ว แล้วก็นำไปมาก มากๆซะด้วย มันสำเร็จ ด้านจิตวิญญาณแบบ คุณเองก็คิดไม่ถึง มันเกินคาดอะ คุณมี passion แบบของคุณเองแล้วอะ แล้วก็เริ่มวางแผนแล้วนะ มองอนาคตได้แล้วค่ะ เราเริ่มวางแผนแล้วเนาะ passion ระดับจิตวิญญาณของคุณ คุณกำลังคิดจะทำอะไร คุณใช้จิตใต้สำนึกนำทางเลยนะคะ เป็นจิตวิญญาณที่งดงามสวยงาม ความมั่งคั่งมั่นคง มาแล้วดาววิ่ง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 อยู่รอบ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 ๆดาววิ่งวิ่งอยู่รอบรอบสองไม้เท้าเนี่ยคือแบบสำสำเร็จนะ เนี่ยวิ่ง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 เนี่ย อืม อะไรสิ่งที่คุณตัดสินใจอยากทำมันสำเร็จ เปิดเลยนะคะ ว้าว Four of Wands จริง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 ยกมือยิ้มด้วยสองคนนันทมาแลนจริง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  I'm the Hangman มา The Hangman ก็มา The Hangman ก็ขอโทษค่ะ เวียนหัวไหมคะ ขอโทษนะคะ เอ่มเดี๋ยวเปิดก่อนนะ อันไหนอยู่ <laughs> โอเคพลิกเอา เออขอประทานโทษค่ะ เอาละโอ้เมื่อกี้เราได้ Two of Wands ตอนนี้เราได้ Four of Wands โอ้โหคุณเฉลิมฉลองเลย เป็นความสุขอะแผนการต่างๆที่คุณคุณวางไว้เกี่ยวกับอนาคตอะนะ คุณรู้ได้ด้วยจิตใต้สำนึกคุณน่ะ คุณแบบเห็นไหมยิ้มอะแล้วก็แบบมีดาววิ่ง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 มันสำเร็จอยู่แล้ว คุณรู้แล้วว่าคุณจะเลือกอะไรอะค่ะ คุณวางแผนแล้วด้วยความกล้าหาญแล้วก้าวก้าวออกเดินทางไปแล้วนะ คุณเริ่มทำแล้วด้วย เพราะว่าสี่ไม้เท้าเข้ามา คุณฉลองความสุขความสำเร็จ เล็กๆของคุณน่ะ จะเล็กหรือใหญ่ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละบุคคลเลยนะ แต่บอกว่า เริ่มฉลองด้วยความสุขอะ อันนี้น่าจะเริ่มเริ่มต้นฉลอง เพราะเขาดูดูเด็กน้อยดูแบบ happy ไม่ได้ฉลองคนเดียวด้วยนะ ฉลองสองคนมีดอกไม้ มีดอกกุหลาบคุณเห็นไหมอะ มีคนร่วมฉลองกับคุณด้วยนะ คุณมีมีคนที่รักคุณน่ะ ร่วมฉลองกับคุณอยู่อะ Temperance Temperance นี่ก็แบบ อื้อฮื สง่างามอ่ะ ใครชอบสีม่วงมั่ง ชอบไหมคะ ชอบเนาะ มีรุ้งอยู่ข้างบนนะคะ คือ คุณปรับสมดุลชีวิตคุณได้อย่างยอดเยี่ยมอ่ะ ไพ่บอกเราว่าสิ่งที่คุณคิดจะทำจากจิตใต้สำนึกอ่ะ คุณวางแผนไว้ ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่อ่ะ มันสำเร็จและเริ่มฉลองได้แล้ว เพราะคุณรู้สำสมดุลในตัวเอง คุณสร้างสมดุลชีวิตได้ คุณสร้าง balance ให้ทุกเรื่องราวในชีวิตได้ คุณผ่านมาหมดแล้ว สุขทุกข์ ไม่ว่าจากการงานอาชีพ ความรัก ความ ความเป็นอยู่ในครอบครัว คุณผ่านโจทย์ชีวิตที่ เรียกว่าใหญ่เล็ก มากน้อยมาเพียงพอแล้วนะคะ ก็คือนางฟ้าทาโร่มาบอกคุณว่า คุณรู้จักสมดุลแล้วอะ เนี่ยมีดอกไม้ มีอะไร มันไม่ต้อง ไม่ต้องไป ไปกังวลอะไรค่ะ คุณแค่แบบอยากทดลองใช่ไหม The Hangman ออกมาเนี่ย อยากทดลอง อยากลองว่า จิตใต้สำนึกในด้านจิตวิญญาณที่คุณพบอาจจะจากโดยการนั่งสมาธิปฏิบัติภาวนาสวดมนต์หรืออะไรก็ตาม คุณกำลังทดสอบอยู่ใช่ไหมคะ ว่าแบบใช่ไหม จริงไหม ใช่ไหมอะ คุณกำลังอยากรู้เรื่องจิตกับกาย เอาตัวเองเข้าไปทดสอบแบบชิลๆใช่ไหม แล้วมีความสุขกับด้านจิตวิญญาณที่ ที่กำลังโลดแล่นอยู่ ไม่ก็กำลังคิดจะทำอะไรสักอย่างในชีวิตการงาน ที่กำลังอยากปรับเปลี่ยนทดลองดูซิ อย่างเงี้ย แล้วก็ เอ้ย มันโอเคอะ อะไรอย่างเงี้ย หลับตาข้างหนึ่งเห็นไหม ชิลอะ ชิล <laughs> ชิล ชิล ก็จะมี มีแบบค้างคาวด้วยนะ บึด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  แล้วแบบ อันนี้ก็เป็นคล้ายค้างคาว แอบทำ ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่จำเป็นต้องรู้หรอก เรารู้คนเดียวก็พอ เพราะว่ามันเจ๋งอะ มันเจ๋ง หลิวตา หลิวตา ห้อย ห้อยหัวลงมาด้วย มันเจ๋ง สบายสบาย อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือคุณนะคะ กิ้ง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  Major Arcana Temperance Hangman Judgment นะ คุณตื่นรู้อ่ะ คุณตื่นรู้เนอะ แต่เมื่อกี้ตัว Hangman คือประมาณแบบ ไม่เห็นจำเป็นต้องบอกใครเนาะ ก็คือเทพเทวดาได้ป่าวประกาศ ให้คุณรู้แล้วว่าคุณอยู่ใน list ของท่าน คุณอยู่ในหนึ่งในผู้คนที่จะมาช่วยผู้คนอีกทีให้ตื่นรู้ ตามแบบฉบับของคุณ ไม่ว่าจะด้วย ด้านไหนก็ตาม คุณสามารถช่วยเพื่อนมนุษย์ได้ การตื่นรู้ของคุณ มันก็กำลังไต่ระดับขึ้นไปแบบ ก้าวกระโดด คุณ เห็นปาฏิหาริย์ของมันทุกๆวัน คุณเห็นความมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกคุณทุกๆวัน คุณขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่สำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่ง สรรพสิ่งที่แวดล้อมเราไม่ว่าจะมีชีวิตไม่มีชีวิต โอบล้อมคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความรักความเมตตา คุณเป็นพลังงานที่สดใสสวยงาม ทั้งกายเนื้อ กายหยาบกายละเอียด คุณสดใสสวยงามอ่ะ คุณแค่มอง แค่รู้ แค่ดู แค่สังเกต แล้วก็อยู่ในมุมของคุณน่ะ ไม่ได้ ตื่นเต้นอะไร ไม่ได้แบบ อยากจะให้ใครมารับรู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตคุณน่ะ แต่ผู้คนก็อยากรับรู้ชีวิตคุณนะ เขาอยากรู้ไปทำไมอ่ะ จะอยากรู้ไปเพื่ออะไรชีวิตของคนอื่น วันนี้เรากลับมาดูที่ตัวเอง เรากลับมารักตัวเอง เรามีความสุขกับตัวเอง กับครอบครัวเรา มันก็เพียงพอแล้วนี่ ทำไมคนอื่นต้องเฝ้ามองดูคุณด้วยอ่ะ เฝ้ามองทำไมนะ อืม คุณตื่นรู้แล้ว รู้ถึงจิตใต้สำนึก คุณชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม เขาอยากเป็นคุณไหม เขาอยากเหมือนคุณเนาะ เขาก็กำลังพยายามที่จะเหมือนคุณอยู่ จากนี้ไปอ่ะ พลังงานดีๆจะเข้ามา พลังงานที่ เป็นลบก็ถูกกีดกันให้ห่างออกไปออกไป แต่แน่นอนว่าคุณก็แค่เฝ้ามอง คุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันอีกต่อไปแล้วอ่ะ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะแคร์ กังวลสงสัยและอยากได้รับความรักจากทุกๆสรรพสิ่งอ่ะ แต่วันนี้คุณรู้แล้วว่าทุกๆสรรพสิ่งไม่จำเป็นต้องรักคุณ คุณรักตัวเองแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรักคุณ เพราะคุณเป็นของคุณแบบนี้ คุณเป็นที่รักของจักรวาล อนันตจักรวาลมาเสมอ คุณตั้งจิตตั้งใจ คุณนอบน้อมต่อทุกสิ่ง มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับพรดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กิ้ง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  King of Swords โอ้ย ราชินลาอาราชาดาบ คือ คิดอยากจะทำอะไรตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นแน่วแน่หรือจะเดินทางแบบ ท่องไปอะ ก็คือมีเกณฑ์เดินทาง ตลอดอะแหละ ไปเรื่อยๆอะ อยากเดินทางก็ได้เดินทางอะ คิดหวังสิ่งใดอะ เป็นไปตามนั้นเลยอะค่ะ คือต้องบอกว่าสง่างามไม่มีที่ติเลยนะ นิ่งสงบสยบเคลื่อนไหวจริงๆ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดเป็นไปตามนั้นน่ะ ดูสายตามั่นคงแน่วแน่ แต่งกายเนียบภูมิภูมิฐานดูดีแบบราศีจับอะค่ะ บารมีราศีจับไม่ว่าจะไปทางใดอะ คุณฉลาดกล้าหาญน่ะ คุณอยากตัดสินใจทำอะไรทำได้เลยค่ะ เพราะว่าทั้งเนี่ย มันออกมา แบบ ความสำเร็จ <chuckles> ความสำเร็จก็มา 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 Judgment ป่าวประกาศแล้ว เทวดาเบื้องบนให้แบบ ให้ ให้ ให้คุณรู้ไว้อะว่าคุณเป็นที่รักของเบื้องบนเสมออะ อยากจะบอกว่า สิ่งที่ตามมาจาก King of Swords คืออะไรรู้ป่ะ King of Swords ใช่ไหมเมื่อกี้ ที่เปิดออกมามันตกกล้องไปหน่อยใช่ไหม นี่ กิ้ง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  The Star The Star The Star ไม่ต้องกังวล อยากทำอะไรทำไปเลย ทำไปเลย สำเร็จสดใสสวยงามสว่างไสว เป็นที่รักเป็นที่ชื่นชมของผู้คนของตัวเองและผู้คนรอบๆตัวคุณ คุณสง่างามมาก ทั้งภายในและภายนอกอย่างที่บอกเมื่อกี้เลย อริยทรัพย์พรั่งพร้อม โภคทรัพย์พรั่งพร้อม จะค่อยๆไหลมาเทมาทั้งซ้ายทั้งขวา อยากได้อะไรก็ได้ มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ต่อจากนี้ไป ไม่ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว เหมือนคลิปแรกที่บอกไปนะคะ อ่ะ มาดู Angel Answer Oracle Cards ค่ะ Red Light Valentine อู้ Artwork by Marius Michael George นะคะ น่ารักดีเนาะ Angel นางฟ้า อ้าว ขอบคุณค่ะ Angel Answer Red Light Valentine นะ อ้าว ผิดด้าน ขอโทษ ขอโทษ Angel Answer อยากบอกอะไร Angel Answer อยากบอกอะไรคะ วันนี้ขอสามใบนะ Oracle คุณนางฟ้า คุณนางฟ้ามาบอกอะไรนะ ขอให้บอกถูกต้องแม่นยำ เพราะไพ่วันนี้ดีมากอ่ะ อืม วันนี้ทำไมอ่ะ แบบกระทบแรงเนาะ กระทบแรงอ่ะ ให้เขาออกมาหนึ่ง ตึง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  เลือกแล้วไหมอ่ะ ว้ายจะกระเด้งกระดอน กระเด้งกระดอน เอาออกมา สอง วันนี้เราบอกว่าสามใช่ไหมคะ ใต้สำรับเลยค่ะ อ้าว สาม จริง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  เปิด ปิ้ง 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 โอเค ต้องเอียงมาด้านนี้นะ วันนี้แบบจัดกล้องยังไงเนี่ย ขอโทษนะคะ อู้ in the near future อนาคตอันใกล้นี้อะ ความสุขสำเร็จสมหวังรออยู่เห็นคิวปิดไหม มาอวยพรกันใหญ่เทวดานางฟ้าทั้งหลาย สดใสสวยงาม ออร่าทองเปล่งประกาย คือไม่นานเนี่ยค่ะ ไม่นานเกินรอค่ะ ไม่นานเกินรอเนาะ อ่า สุขสำเร็จสมหวังรอคุณอยู่แน่นอน วันนี้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมา คุณจะผ่านอะไรมา เบื้องบนของคุณ Higher Self ของคุณอยู่กับคุณเสมอ รักคุณเสมอ Look for a sign อ้าว ในอนาคตอันใกล้นี้คุณดู คอยดูสัญลักษณ์ให้ดี คอยดูสัญลักษณ์ คอยดูสัญลักษณ์ของเบื้องบน สัญลักษณ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากคิวปิดข้างบนนะ ลองสังเกตดู ปิ๊ง you are ready <laughs> คุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมแล้วนะ ท่านมาบอก องค์ใดมาบอกคุณมีรุ้งด้วย เห็นไหมมีรุ้งด้วย ดูสัญญาณเลย คุณพร้อมแล้ว สัญญาณจากกายคุณจาก Higher Self คุณนะคะ มีอะไรที่ผิดปกติไปไหม เวลาดูลมหายใจ เวลานั่งสมาธิ เวลาทำกิจการงานใดๆ มันก็จะมีสัญญาณเนาะ บางทีเราจะเห็นนก บินมาตัวหนึ่ง บินมาเป็นคู่ เป็นความรัก ผีเสื้อ ให้เห็นว่าเทวดานางฟ้าอยู่กับคุณ อ่า เลขซ้ำๆค่ะ เลขซ้ำๆอยู่นั่นแหละของวันนั้นให้เห็นว่า ท่านอยู่กับคุณรอบๆกายคุณ อยากดูอีกเนาะ you are ready พร้อม พร้อม อ่ะ พร้อมอะไรใช่ไหม ดู ดูให้คุณอีกดีกว่านะ พร้อมอะไรนะ อีกสองใบไหมอะ นางฟ้าบอกเราด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกด้วยค่ะ ไพ่บอกด้วยค่ะว่า you are ready พร้อมอะไรคะ คุณ คุณที่รับชมอยู่พร้อมอะไรเหรอคะ ปึ้ง take action อ้าย พร้อม พร้อมที่จะ take action แล้ว ออกไปเลย คุณคิดอะไร คุณอยากจะทำอะไร คุณ take action เลยอะ เอ้ย อันนี้มีโอ เอ่อ เออ อะไรนะ เนี่ย มีหงายมาหนึ่ง มีหงายมาหนึ่งใช่ไหม วิ สองเลยเหรอ สองเลยเหรอ อ่ะ สองก็สองอ่ะ Romance let's go Recovery โอเค อ่ะ คุณดูนะ อันนี้นี่แล้วนะ ไอ้ที่ที่มีนั่นเขาหงาย สามใบนั่นเขาหงาย เขาอยากออกมา นอกนั้นคว่ำหมดเลย จบแล้ว อ่ะ อ่านกัน อ่า เมื่อกี้บอกว่า take action ใช่ไหม In the future นี้ อนาคตอันใกล้ มองดูสัญญาณเลย คุณพร้อมแล้วที่จะ take action ใดๆก็ตาม ไม่ว่าเรื่องไหนที่คุณคิดไว้ ที่คุณคิดไว้ มันจะสุขสมหวังด้วยความรัก ความเมตตา ความอ่อนโยน หรือคุณอาจจะทำอะไรร่วมกันกับคนที่คุณรักก็ได้เนาะ เป็นไปได้หมด สิ่งนั้นมันสำเร็จด้วยความรัก ความเมตตา ความอ่อนโยนที่คุณมี Let go ไปเลย ไปเลย ทำไปเลย ไม่ต้องกังวลสงสัย Recovery คุณมั่นใจเลยค่ะ เนาะ คุณฟื้นแน่นอน ไม่ว่าด้านเศรษฐกิจ อารมณ์ การเงิน ทรัพยากร ครอบครัว ความรัก ความสัมพันธ์ อาการทางสุขภาพ มันฟื้นกลับคืนหมดค่ะ Recovery เนาะ เมื่อไหร่เหรอ Within the next few weeks เขาหงายอยู่สามใบอ่ะ ก็เลยออกมาหมดเลยมาบอกคุณว่า ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยค่ะ รับพลังงานนี้เลยนะคะ confirm พลังงานนี้ด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสำเร็จสมหวัง ตามที่ไพ่ทาโร่ออกมาทุกประการตามที่ Angel Answer ได้มาบอกคุณในอ่าตัว Red Life Valentine นะ ขอให้คุณสำเร็จสุขสำเร็จสมหวังสมปรารถนาร่ำรวยรุ่งเรืองอ่ามีความรักอยู่รอบๆกายคุณ มีพลังงานบุญพลังงานบวก พลังงานความรัก สมปรารถนาทุกประการ ขอให้คุณเบิกบานกับชีวิตที่มีความผาสุกแบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ขอบพระคุณทุกทุกการติดตาม ที่อยู่กันจนถึงตอนนี้ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกความเป็นความรักฟังเฉยๆก็ดีผ่านมาก็ดีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้ทุกท่านทุกคนเป็นที่รักของทุกๆคนเช่นกันค่ะสวัสดีนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ